สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักบอนสายพันธุ์ไทยแท้เลย ทับทิมนะคะ ก็จะมีทับทิมแดง ทับทิมชมพู แล้วก็ทับทิมเม็ดใหญ่ อันแรกที่เราเห็นนี่คือทับทิมแดงนะคะ ทับทิมแดงแดงเข้มเลย สะดือแดง กระดูกแดง แล้วก็จะมีจุดแบบเม็ดเล็กๆแดงๆ กระจายเต็มใบไปหมดเลยค่ะ ตัวจริงสวยมากนะคะ หลังใบก็จะเป็นแบบจุดๆแบบนี้ แต่จะออกชมพูเรื่อยๆหน่อยๆ ก้านก็จะสีดำนะคะ ทับทิมแดงเนี่ยพอเขาแบบงอกออกมาปุ๊บ เขาจะเป็นจุดแดงๆเลยนะคะ เราไม่ต้องรอให้เขาแบบกัดสีเลย เขาก็จะเป็นแบบมีแต้มจุดแดงๆเลย แดงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่จุ่มซื้อแบบเป็นหัวมา ซื้อเป็นหัวมา แต่กว่าจะได้ทับทิมแดงมานี่แบบนกกระทาเต็มบ้านเลยนะคะ <laughs> แต่ก็คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้คือทับทิมแดงนะคะ อีกอันนึงที่ร้านเรามีก็จะเป็นทับทิมชมพู อันนี้คือทับทิมชมพูค่ะ ทับทิมชมพูเนี่ยก็จะเป็นแบบพื้นใบสีเขียว แล้วก็สะดือชมพู กระดูกชมพู กระดูกชมพูเนี่ยก็คือจะเป็นชมพูแบบแต้มๆออกมานะคะ แต้มๆออกมาข้างใบกระจายกระจายนิดนึงเนี่ยค่ะ แล้วก็หลังใบเขาจะเป็นแบบนี้ ออกชมพูนิดๆก้านใบก็จะเป็นสีเข้มๆแบบนี้นะคะ ทับทิมชมพูเนี่ย เม็ดทับทิมเล็กๆสีชมพูก็จะแต้มแบบกระจายทั่วใบ แต่ว่าจะไม่ถี่เท่ากับทับทิมแดงนะคะ เดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดูว่าเป็นยังไง ค่อยๆโน้มน้องลงมา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทับทิมแดงเนี่ยเขาจะเป็นจุดแบบแดงแบบ ความถี่ของจุดเนี่ยจะเยอะกว่าทับทิมชมพูเนี่ยค่ะ จะสีสดเนี่ยค่ะค่ะ ทับทิมชมพูเนี่ย เวลาเขาแบบใบเขาแบบออกมาครั้งแรกเลยเนี่ย บางใบก็จะเป็นแบบแต้มชมพูออกมาเลย แต่บางใบก็คือจะเป็นแบบนี้ จะมีแต่แบบชมพูละเลื่อละเลื่อแบบนี้ แล้วก็จุดทับทิมชมพูเขาค่อยๆแต้มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด แต่บางใบก็คือกางออกมาปุ๊บเป็นจุดชมพูเลย นะคะ เดี๋ยว จะพาไปดู ต้นเล็กๆกันว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะมีทับทิมอีกตัวหนึ่งที่อยู่ที่ร้าน ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าทับทิมเม็ดใหญ่ อันนี้จุ๋มก็ซื้อแบบเป็นหัวมาเนี่ยค่ะ หัวใหญ่มาก แต่ก็กว่าจะได้น้องแบบ ตรงตามปกที่เราต้องการนี่ก็แบบ โดนหลอกมาเยอะเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> อันที่เราโดนหลอกก็เขาก็สวยไปอีกแบบ นะคะ อันนี้คือทับทิมเม็ดใหญ่ ทับทิมเม็ดใหญ่จะใบแบบ ใหญ่มากนี่ค่ะ อันนี้น้องจะแบบช้ำนิดนึงเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมาก นี่ค่ะ เม็ดน้อง ไอ้ไม่ใช่ <laughs> ใบน้องใหญ่มากนะมาเทียบกับ มือจุ๋ม จุ๋มจะเป็นคนแบบมือยาวมาก เป็นผู้หญิงมือยาวมากนี่ใช่ค่ะ ประมาณ3ฝ่ามือค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ กระดูกชมเขาก็จะเป็นแบบ ชมพูแบบอ่อนๆ เหมือนแบบ โอรสโอรสนิดนึงอะค่ะ เหมือนกับเม็ดทับทิมเขาเลย อันนี้ก็จะเม็ดใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆ แล้วก็จะออกแบบ สีแดงอมส้ม จะไม่ได้แดงแป๊ด จะเป็นแดงแบบโอรสโอรสหน่อยอะค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสะดือน้อง ข้างหลังใบก็จะเป็นแบบ สีขาว เขียวออกขาวๆหน่อย ก้านใบเขาก็จะเป็นแบบสีเขียวค่ะ เขียวแบบนี้ นี่นะคะ นี่คือต้นใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเล็กกันนะคะว่าลองเปรียบเทียบดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูค่ะ ทีนี้เรามาต่อเรามาดูน้องต้นเล็กๆกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือทับทิมแดง ทับทิมแดงเนี่ย ที่จุ๋มเคยบอกว่าเขากางมาปุ๊บเขาจะมีจุดแดงๆเลย ไม่ต้องรอกัดสีอะไรทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้คือนี่ดูใกล้ๆกันเลย เนี่ยค่ะเห็นไหมคะทับทิมแดง น้องเขาก็จะแบบเริ่มมีจุดแดงๆเล็กๆเลย นะคะ ตั้งแต่กางออกมาวันแรกเลย นะคะ อันนี้ก็คือ แยกหน่อมา หน่อเล็กๆนะคะทับทิมแดง นะคะ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์มากเนี่ย สีเขาจะแดงแบบจัดจ้านมากเลย นะคะ สวยมาก แต่จริงๆบอนทุกต้นทุกสายพันธุ์ทุกสีเขาจะมีเสน่ห์ของเขาหมดนะคะ ไม่มีต้นไหนที่แบบ ความสวยน้อยกว่ากันเลย สวยคนละแบบ สวยทุกต้น อันนี้คือทับทิมแดง เดี๋ยวมาดูทับทิมชมพู อันนี้ทับทิมชมพูเนี่ย อันนี้เกิดจากการ ผ่าหัวนะคะ จุ๋มเป็นคนผ่าหัวเอง ผ่าตัดเองเลย เป็นคุณหมอเลย นะคะ เดี๋ยวดูต้นเล็กๆกัน ตรงนี้ชัดๆนิดนึง เนี่ยค่ะ อันนี้คือทับทิมชมพู เกิดจากการผ่าหัวเลย เห็นไหมคะ เขาจะยังไม่มีจุดนะคะ เขาโตมาแล้วก็ค่อยๆจะมีจุดแบบแต้มๆแต้มๆขึ้น แต่แรกๆเลยคือจะไม่มีจุดเลย แต่บางต้น พอเขางอกออกมาปุ๊บ คือเขาจะเป็นแบบ จุดชมพูเลยอะค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ดู แป๊บหนึ่ง อยู่ไกลเกินไป <laughs> เนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้เขางอกออกมาปุ๊บเขาจะเป็นแบบ ชมพูเลย จะมีจุดแต้มๆเลย ไม่ต้องรอ ฉะนั้นเวลาเราซื้อมา ถ้าเขาบอกว่าทับทิมชมพู อย่าเพิ่งไปโวยวายเขานะคะ ว่าเขาโกหกเรา เพราะบางต้นเนี่ย ก็คือต้องรอน้อง กัดสีก่อน เขาถึงจะมีแบบ จุดชมพูเล็กๆ เนี่ย อันนี้คือทับทิม ส่วนเดี๋ยวไปดูทับทิมเม็ดใหญ่กันนะคะ อันนี้คือต้นเบบี ต้นเบบี อันนี้คือทับทิมเม็ดใหญ่ นะคะ ทับทิมเม็ดใหญ่ ต้นเบบี อันนี้คือเกิดจากการแยกหน่อ เดี๋ยววันหลังจะเอาไอ้ที่ผ่าหัวมาให้ดู เพราะว่าเพิ่งจะผ่าน้องไป ยังไม่เคยเห็นต้น ที่ออกมาแรกๆเลย เกิดจากการผ่าหัวว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ อันนี้คือแยกหน่อ แต่ว่าก็มีหัวนะคะ หัวเล็กๆนี่เขาจะแต้มแบบ นิดเดียว เนี่ยค่ะ ถ้างอกออกมาเลยเนี่ย ตามหน่อเนี่ย คือแบบนี้เลย เขียวปีเลย ไม่มีจุดไม่มีอะไรที่แสดงว่าน้องจะเป็นทับทิมเม็ดใหญ่เลยนะคะ แล้วน้องก็ค่อยๆ จะค่อยๆแบบ โตมาก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ อันนี้คือเป็นบอนที่ร้านที่บ้านเอง ต้นเล็กๆก็คือเกิดจากการ ผ่าหัวของแม่เอง <laughs> ไม่ยากนะคะ เดี๋ยววันหลังจะ มีวิธีการผ่าหัวให้ดูว่าทำยังไง แต่ของจุ๋มนะเขา ปกติเวลาเขาผ่าหัวก็จะใส่ เหมือนเป็นอะไรนะ โรงเพาะชำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อบอะไรเขาเนี่ย ประมาณเนี้ยค่ะ แต่สำหรับจุ๋มคือลองทำมาแล้วทั้งแบบกล่องทั้งอะไร แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือแบบธรรมชาติเลย น้องจะงอกเร็ว โตเร็วและก็แข็งแรงด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการผ่าหัว และก็เพาะแบบธรรมชาติ ตามสไตล์ของ ที่บ้านเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังจะมาพามาชมบอนแบบประเภทอื่นบ้าง นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามที่ฟัง ชอบไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์มานะคะ สวัสดีค่ะ